ยำเป้
แกพูดเนอะ นี่บูลลี่สำเนียงหยามเป๊เลย
ตัวหาประจำเกม
เด็ก
<laughs>
สำเนียงสุพรรณ
แว้นเมื่อไหร่จะเข้ามา
นั่นน่ะสินะ
เนี่ยเขาเปลี่ยนภาพหน้าโหลดแล้วนะเป็นเหมือน
สุพรรณบุรี
comic เลย
เฮ้ย
ใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยว
สวยสวย
เฮ้ย
คิวไปห้องเยี่ยวนะ
สวย
กล่องเราเจอกล่อง
ห้องเยี่ยวใช่ไหมโอเค
ใช่คิวจะไปห้องเยี่ยว
ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ผมอยู่ทางขึ้นห้องเยี่ยว
เฮ้ยกล่องไม่หายแล้วนะเว้ยว่าบาปกล่องไม่หายแล้ว
ผมจะต่อยยำเป๊ะ
กล่องไม่หายแล้วบอก
เฮ
เอา
พิธีห้อง
้ย
ทำไมมี
เยี่ยวมี
เดี๋ยว
ของอ่ะ
มัน
แอร์
skill check มันเปลี่ยน
มี
เกิดมาทำไมมี
ไป
มันเป็น skill มันจะต่อยด้วยมือเปล่า
ของอ่ะ ใช่เห รอ
skill check เปลี่ยนไปมันเป็น
ใช่
EQ อ่ะ
ฮะ
ทำ
เอาเปลี่ยนทำไมวะ
เฮ้ย
เออ
เปลี่ยนเป็นคิวกดยากกว่าเดิมจะแน่หรือเปล่า
อะไรเปลี่ยนเป็นคิวเหรอ
ใช่ Q
ได้ทูบละ
เอ้ยใช่เออว่ะ
E E Q อ่ะ
เออว่ะกดยากมากอ่ะ
เอาเปลี่ยนทำไม
กดยาก
ใจเลย
วะเนี่ยอุตส่าห์ชินแบบเดิม
ตกใจ
QE อ่ะ
ตกใจเลยเมื่อกี้ E กับ Q
ตื้อตื้อตื้อห้องเยี่ยว
ต้องมีใครสักคนไปบอกว่ามันยากแน่เลย
ห้องเยี่ยวได้ทูบแล้วนะห้องเยี่ยวได้ทูบแล้ว
ผมได้ทูบเหมือนกัน
ง่ายนะน่ะ
เออกดคลิกซ้ายคลิกขวามันเป็นกิมมิคสนุกดีนะ
เออง่ายกว่าเยอะ
ใช
เราว่า
เขา
่
เออง่ายกว่า
เปลี่ยนเฉยน่าจะตั้งค่าแล้วหรือเปล่า
คิวได้ทูบเหมือนกันเดี๋ยวคิวหาพิธีอื่น
โอเค
มันน่าจะต้องตั้งค่าใน option
น่าจะห้องกลางห้องกลางห้องบุหรี่น่าจะมีนะ
ไอ้เบลห้องกลางห้องกลาง
น่าจะมีพิธี อืม
เดี๋ยวห้องกลาง
โอเค
เฮ้ย
เจอกล่องทำพิธี
ต้องการตะปูต้องการตะปูตรงนี้
เขาหายไปไหนอะ
มาช้าแต่มานะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะ
เขาหายไปแล้วอะป้าป้า
เขาไม่เอาหรือเปล่าวิ
ไม่รู้ไม่เห็น
QE จริงด้วย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอที่ทำพิธี
โห
เฮ้ยเฮ้ย
อันนึงตรงนี้
ผมได้ทั้งกระปู
นำมานำ
ใส่
ทั้งทูบเลย
มานำมา
มาแล้ว
ใส่ทูบแล้ว
อืม
นี่แน่สตัน
โอเค
เอาตะปูไป
อ้าวไม่สตันอ้าวอ้าวโอ้ยอะไรเนี่ยงง อาซาเดเฮอาเดเฮเฮนะบูเดเฮ
มีทั้งทูบมีทั้งตะปู
โอเคโอเค
นั่งตามมาชั้นล่างแล้วทุกคนนั่งตรงบันไดหนี
เดี๋ยวลองกด skill check ดูนะครับตัว
ไฟ
E
โอเคใช้ตะปูเรียบร้อยเดี๋ยวหาของจู๊ก่อน
โอ้ยมันเป็น EQ EQ อ่ะยากอยู่นะ EQ EQ อ่ะ
ใช่ใช่เราก็เอามือออกจากปุ่ม
EQ
E เลย
EQ EQ
EQ สั่ง
เอออ๋อโทษทีโทษที
เจ็บนะเนี่ย
EQ
เจ็บเหรอ
Q E Q E ไม่ได้เหรอเราไม่ต้อง E Q E Q
อ่าโอเค
EQ EQ
Q E Q E ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเชื่อของจริงนะนี่เขาจะค้ายามเป้นะนี่
นะโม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 เฮ้ยเมื่อกี้เราสลัดหลุดแต่ว่ายามแป้ต้องสลัดให้หลุดนะ
ได้ตะปูอีกอันนึงได้ตะปูอีกอันนึง
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ต้องการตะปูห้องบน
ห้องบนโอเคโอเค
ห้องบนริมทาง
เขาค้ายามเป้นะนี่
รู้จักนะโมนะโมตาเป็นผีลุงเงียหลงรักเขาจักหน้า
เขาอยู่ข้างล่างนะเขาอยู่ห้องเยี่ยวนะเขาอยู่ห้องเยี่ยว
ห้องเยี่ยวห้องเยี่ยว
นี้เขาเมนซาผีเผื่อนาวพุกพอง
อืม
ตรงนี้
โดนอีก
ไป
มียา
แล้ววะ
ยังไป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 ยังไม่ยังพันเตไม่ยังวิซุงวิซุงวิ
ตรงไหน เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอายาเดี๋ยวไปเอายา
เจเจมูลี่ผีมันเนี่ย
ซุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
โอ้ยตัวแอร์มันชื่อออฟนี่หว่าไอตัวที่เป็นชู้กับไอ้นี่ปะ
ชื่อเอกี
ใช่ปะ
อันนั้น
ชั่ว
ใช่เหรอ
มันดิว
ใครอ่ะไอ้มันชั่วใคร
อ๋อ
มีชู้ด้วยเหรอตัวมีคนชื่อออมในเรื่องนี้เหรอเกมนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่รู้
ไม่มี
มั่วมั่วมั่ว
ที่แน่คือกำลังเศร้าเลยตั้งดิสดำ
จริงเลย
มั่วจริงๆเลย
เจ้าชูมาหากอดไว้เลย นี่แน่
ไล่ผมนะไล่ผม
นี่แน่ นี่แน่
อย่าลืม99นะ
EQ EQ
ไล่ผมจริงจัง ไล่เราจริงจัง
อาจารย์ เรียกเข้าไป
EQ EQ 50ดาวครับพิมพ์ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เออเรียกเข้าไป
มันขึ้นจริงๆนะเธอมันขึ้น E ก่อนแล้วก็ Q อ่ะ
เออใช่
EQ
เอ้ยได้ทูบอ้าวไม่ต้องทำแล้วนี่หว่า
เนี่ย E Q แล้วก็
เต็มแล้ว
อยากได้
Q เนี่ย
เต็มแล้ว
เออเรียกกันเข้าไป
หลุดแล้วเด้อหลุดแล้วเด้อหลุดแล้วเด้อ
มันเป็นการเรียกสมาธิไม่ให้กดพลาด
โมลี่อ่ะ
ผีมันอยู่ฝั่งห้องเยี่ยวนะ
เธอต้องฟังไปเรื่อยๆเพราะว่าจำได้มาตอนซ้ายขวาจะยังซ้ายซ้ายขวาขวาเลยอ่ะ
ไอ้ เออ EQ EQ เอออีกสักหน่อยอีดอก
EEQ EEQ
Q เออเอาเข้าไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มีปุ่มเพิ่มมีปุ่มเพิ่มปุ่มดอกจัน
อืม
ตั้งไว้ตรงกลาง
มัน
แอร์กรีดร้ายเหมือนกันเนาะ
แล้วแหละแต่ละคน แก
สวัสดีแอคกี้สวัสดีครับ
ผมเป็นออฟอุ้ยอุ้ย
นี่แน่ เฮ้ย
เอ้า
กดผิดไปดื่มยาทำไมเนี่ย
แต่ปั่น E กับ Q อ่ะง่ายมากเลยนะเธอ
กดอะไรน่ะโอ้
เนี่ยจะต่อยเห็นไหมมันมี item ที่มือ
คิวกับคิว
เนี่ย ต่อยไปเลย
คิวทำแตกแม่งเอ้ยทำแตกเพราะลืม
อันนี้ 99นะอันนี้ 99
โอเคโอเค
99นะ
เราเปิดไปแล้วเมื่อกี้เราลั่นเราลั่นเราลั่น
เดี๋ยวรอดู การฆ่าผีนะทุกคน
เอาผีหลงกับคิวผีหลงกับคิวแล้ว
รอบนี้จะมีการฆ่าผีเกิดขึ้นนะทุกคนนะ
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้
ผีหาคิว
99อะ
ยเอ้ย
ไม่เจอ
เราจะมูลี่ผี
ผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยอันนั้น 99นะอันนะ
โอเค
โอเคจะไม่แตะ
โอเคโอเค
ต่อยเบลอุ้ยเบลเขาเปิดโล่
ปั่นเสร็จเลยตอนเนี้ย เฮ้ยปั่นอะไรวะสวดสี่หาพุทโธพุทโธ
สู้มันแอร์สวน
วิ่งมา
ไม่มี
มันดี
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง
แล้วมีแค่หมัดเดียว
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมามียันมียันมียัน
มันผมลงรูผมลงรู
มันไล่เด๋อแล้วน่ะ
ลงรูมาแล้ว
กดฮิตแป๊บกดฮิตแป๊บ
ผีไปไหนแล้ววะ
อันนี้คือขาดตะปูใช่ไหมเนี่ย
ตายไปเป็นผี
ใช่ค่ะตะปู
ตะปูอยู่ใสแล้วเจอแล้ว
ผีเขาไม่สนผมว่ะเขาไม่เห็นผมเขาตีผมบ่ได้
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
ผมเจอกล่องต้องเป็นตะปูแน่นอน
สวัสดีเซนคัตเตอร์นะ เดี๋ยวเรารอไอ้นี่กันทุกคนรอฆ่าผีก่อนเดี๋ยวผมเซตของไว้ห้อง
ได้แล้วได้ตะปูแล้วเหลือแค่คนสวด
ได้ตะปูได้ตะปูแล้ว
บนนะ
มาห้องเยี่ยวห้องเยี่ยว
ห้องบนโอเคโอเค
โอเค
โอเคห้องเยี่ยวห้องเยี่ยว
เซตอาวุธไว้ห้องบนเด้ออยู่ข้างหลังผม
ห้องเยี่ยวแค่สวด
เอ้าหายไปไหน
วิ EQ ลืมอ่ะ
อุ้ย
อย่าเพิ่งอะไร
ฮัลโหลค่ะฮัลโหลฮัลโหลเยี่ยว
อะไร
มันขึ้น EQ แล้วชอบลืมอ่ะ
เหรอคะ
อีอะไรอะ
เอ้ยผีมาอ๋อ
ไป
ไล่ใครไม่รู้
โอ๊ย เซ็ตพิธีก่อนอย่าเพิ่งเซ็ต
นี่แน่สตันดิ
ผีอยู่ข้างล่าง
ไม่กูมีแต่คิว
ตรงห้องเยี่ยว
อ่ะ
สวดแล้วเหรอเนี่ยสวดหรือยังเนี่ยเฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผม
เออ เออ
99 แล้วไม่ใช่เหรอ
เอออยู่ไหนโอเค
อันนั้น 99เหลืออันล่างอันนี้นะอันที่แท็ก
ไม่ มัน 99อันเดียว ไล่ผมอ่ะ
99 อันล่างอ๋อ
มา
นะโมนะ
99 ด้วย
ย่อ
โมเดี๋ยวไปเอายันไปเอายันก่อนไปเอายันก่อน
เอ้ยไล่จริงจัง
ต้นอย่าแกล้งน้อง
ทำไมสวดไม่ขึ้นน่ะ
แต่ต้นอย่าแกล้งน้อง
อะไร โอเคอะไรไม่ได้แกล้ง โอ้ชอ
แต่ต้นมา
อุ้ย
เด้อ
ต้นมา
ขยะอุ้ยขยะ
รอเด้อ
อุ้ยขยะ
มาแล้วเด้อ
ทำไมจู่ๆสวดช้ามาก
ไป
เอา
เลย
เอาอะไรของมันวะเนี่ย
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเด้อปัก
เอา
หวาย
ไม่โดน
ตีไม่โดนอะไรวะน่ะ
แค่เยี่ยว
โดนแล้วแหละโดนแล้วแหละ
เออโดนแล้วเออโดนแล้ว
ต้องการคนสวดห้องเยี่ยว
เดี๋ยวไปช่วยแอร์แป๊บนึงหาของแป๊บนึง
เขาตามคิว อะไรวะเนี่ย เอ้า
อะไร
มันมีให้กดพิมพ์ด้วยอ่ะแต่ประเด็นคือ
ใช่ใช่ใช่มันพิมพ์ได้กดที
มันขึ้นมาตอนคิวกำลังจู๊กอยู่นานี้
มันสามารถคุยกับผีได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่มันสามารถ
อย่างนี้โดนบูลลี่ดิ
กดทีมเป็นอได้อะเห็นปะกดคำว่าทีมอ่ะ
อันนี้ก็มูลลี่ดิไม่น่ามีอันนี้ไม่น่ามีอ่ะ
เออไม่น่า
ใช่
ผีจะโดนจะโดน
มี
เฮ้ย
toxic
เนี่ยเดี๋ยวผม
อะไรเนี่ยไอ้ทำแตกเหรอเห็นนะเมื่อกี้
ผีขึ้นมาผีขึ้นมา
เนี่ย
ต้อง
มันคุยกับผีได้อะ
<laughs>
เฮ้ยผมทำเหตุอีกแล้วอ่ะมันเอาไอ้ปุ่มแชทออกยังไงวะ เนี่ย
ผีหลงผีหลง
หวัดดีเบล
ผีหลงผีหลง
ต้องผีลงผีลงผีลง
ในไลฟ์มีการแจก sub ด้วยเหรอใช่ครับอาจารย์แจก sub ทุกครั้งที่เล่นจบนะครับเล่นจบหนึ่งเกมก็จะส่ง
เห็นไหมมันคุยกับผีได้หวัดดีเบลเนี่ยพิมพ์อ
โอ้โห
sub
โอ
โดน
ส่ง
เคปะ
ตีทีเดียวกูจะตาย
โค้ดไปหนึ่
สายสิญจน์มาแล้ว
แล้วเนี่ย
งอันนะฮะ
นะโมนะโมนะโม
ต้องรอจบเกมผมจะพิมพ์โค้ดลงไปนะฮะก็เดี๋ยวรอนะฮะรอ
อุ้ย มียันมียันอยู่มียันอยู่ไอ้เกียร์คนมียันมียัน มียันอยู่ ไอ้ผีอ้าวผีหาย งงมาก มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไม
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
ตันผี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 ตัน
ผีมึนผีมึนผีมึน
ทำไมวังเวงไหน
สวดต่อสวดต่อเอ้ย
เออตันตันต่อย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 
เขาจะเอาห้องเยี่ยว เขาจะทำอะไร
เกียมของเกียมของให้อยู่เกียมของข้างบนให้อยู่
เขามาเฝ้าพิธีแล้วอ่ะ
เตรียมของเหมือนกัน เตรียมของข้างบนเหมือนกันนะเดี๋ยวรอบนี้เราจะได้เห็นการฆ่าผีกันนะครับทุกคนเดี๋ยวรอ
ถ้าผี
ใช่เราจะ
ดูนะ
มันไม่หนีอะนะ
ฆ่าผี
ถ้าผีไม่หนี
ถ้าผีไม่หนีอ่ะผีจะโดนฆ่านะถ้าผีตายรอบหนึ่งผมจะแจกโค้ดรอบหนึ่งฮ่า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 
เอ้ ย
ฮ่าฮ่ามา
หนึ่งตายหนึ่งโค้ด
ไล่เราว่ะสั้นเจ้าอัดเด้ติด
เอ้าเดินสายสิญจน์อีก
ติด
70 เปอร์แล้ว
สายสิญสายสิญโดนสายสิญ
คิวคิวคิว
อะไร เรียกจังเลย
จะเสร็จแล้ว 99 99
มันขึ้นมา
99แล้วเหรอจุดดีตรงนั้น
ใช่เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอนะเจอนะ
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
เจอเจอเจอไอ้เกียร์จุดเลย
ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
เงี้ยง
ข้างบนของเพียบเลย
โอเคไล่จริงจัง
เอียนอยู่ไหนไอ้
ลากมาลากมาลากมาตรงนี้
99 เครื่องไหน 99 หุ่นไหน
ลากมากลางแล้วลากมากลางแล้วลากมากลางแล้ว
อันข้างบนอันข้างบนแดงๆอ่ะเอ้ยไอเหลืองๆอ่ะเหลืองๆอ่ะ
โอเคโอเค
ไอ้เหลืองๆเหรอ
เอาเหลืองหรือแดงเหลืองอ๋อเหลือง
เหลือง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 
เขาไล่ออกมาจากห้องนั้นน่ะ
เหลืองเหลืองเหลือง
ผมไปจุดให้เดี๋ยวผมไปจุดให้
ไป
โอเคโอ
จุกเองจุดเอง
เลยไปเลยเขาไล่คิวอยู่เขาไล่คิวอยู่
เคโอเค
จุกเองจุดเองเด้อจังหวะนี้
จุดเองจุดเองจุดอัดหน้า
เตรียมของนะครับห้องกลางนะเตรียมของนะ
ชั้นบนเหรอ
โอเคเต็มอยู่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 ชั้นบนชั้นบนห้องกลาง
ใช่ชั้นบนชั้นบน จุดแล้วนะปั๊บ
อ๋อ
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
เอาผีมาคิวเอาผีมาผี
จุดแล้ว
เออ
มา
เอาผีมาเอาผีมา
คิวผีคิวมาทางไหนบอกด้วยคิวมาทางไหนผีมาทางไหน
เฮ้ยผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ นี่ชั้นบนชั้นบนชั้นบนมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วข้างหน้าห้องแดง
โอเคโอเคไม่ให้ออกจ้า
เขาไล่เขาไล่ไล่ยาวไล่ยาว
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ผีร้ายจงออก
จริงๆนี่ไง
กำลังไป
ไป
ห้องกลางห้องกลาง
ผีร้ายจงออกไป
ไหน
ผีไล่ออกไปผีหนีแล้ว
โอ้รอด้วยอย่าเพิ่งฆ่าเขา
เอ้ยผีไม่หนีผีจุกผีจุก
พี่จุก
ตีมึนแล้ว
โล่เหรอ
ผีร้ายจงออก
ซัดซัด
มึน
ไป
ฮะ
เออ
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 ไปไหน
ผีร้ายจงออกไป
โอ้ยเจ็บเออ
ผีร้ายจงออกไป
ผีไล่จงออกไป
ผีร้ายจงออกไป
ปล่อยออกไป
อ้าวที
เอา
นั่งหนีนั่งหนีของ
นี้แล้ว
ผีหนี
โอ้
แตก
ผีหนี
ผีร้ายบอกบอกบอกฟันฟัน
ดาบมาหวายแช่เยี่ยว
เร็วเร็วปล่อยใช้เยี่ยวปล่อยใช้เยี่ยว
เออตา
ผีร้ายจงออกไปเย
โอ้เรียบร้อยฮะผีตายฮะ
้
ผีตายพอดีฮะเย่
เลยตีตายเลย เวลโดนกำจัด
นี่เห็นไหมบอกแล้วถ้าแบบเราเล่นกันเป็นทีมแบบมันไม่ยากเกินไปนะทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่ไม่ยากเกินไปผีร้ายจงออกไป
ใช่
ผีร้ายจะต้องตุย
งงมากกำลังจู๊กอยู่ดีๆ
ผีร้ายจงออกไป
แม่งก็มีอะไรขึ้นมา
ผีถูกกำจัด กิวอ
ผีโดนกำจัดจริงๆนะฮะเรียบร้อย เฮ้ยหุยได้แต้มเยอะอยู่นะ
อีกผีไหลโคตรเยอะเลย
โอ
เฮ้ยได้แต้มเยอะ
โอ
้
อยู่นะ
้คนละ 600 500 400
ไอคนรัดช็อตอะได้อย่างเยอะอะครับ
ใช่เหรอ
เออ
มันรู้ได้ไงผมไม่ได้
เฮ้ย MVP ครับผม
last shot
โอ้ยมีคน MVP
MVP ครับผมป๊าป๊าควีนเฮ้ยแล้วผม
ว่ะ
last shot เหรอ
ผม last shot แต่ผมได้แค่500เอง
แหม